มะเขือ ผัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดี สวัสดี เอฟ ซี คนไทยและคนลาว ต่างประเทศ เอฟ ซี น้ำแป้งต่างประเทศมีอยู่บ่น้อพบกันยามมะแลงพี่น้อง อากาศดีๆบ่ฮู้ว่าอันขี้ตะเงียนตกดินหรือยังคือแนมบ่เห็น
แม่มาเร็ว
เนาะหรือขี้เมฆมันบังบ่
แม่มาเร็ว
แต่อากาศมันดีดีเด้พี่น้อง อากาศยามแมลงมามันเบิ่งผักยายอีกแล้วพี่น้อง มายามใดก็อยากถ่ายให้เบิ่งผักอันนี้ฮะ มันมีแต่บงงามๆผักอันนี้ฮะมันเขาหองผักอย่างพลอย นี่นะใบอันนี้ฮะ คือแลก็ตัวอยู่แท้ อันนี้กับอันนี้ฮะคนละอย่างเลยเนาะนี่เนาะอันนี้ฮะสลัดอันนี้ฮะมันยักๆแบบนี้ฮะ พี่น้องงามแท้ผักใหญ่ มายามใดก็อยากถ่ายอยากอัปเดตให้เบิ่ง พี่น้องก็สิว่ามีแต่อันเก่าๆทำอยากถ่ายให้เบิ่ง
พี่นางไหน ไปทางนู้น
อืม
ไปเล่นทางนู้น
ผักอันนี้นะมีแต่อันงามๆพี่น้องเอ้ย มีสุอย่างมีสุพันธุ์น้าแป้งสิไปแยกผักให้ยายดีกว่าเนาะ ให้น้องพลอยเป็นตากล้องให้น้าแป้งไป ไปแยกผักกันพี่น้อง มาแยกผักพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้าแป้งสุคนเด้อมื้อนี้น้าแป้งผ่านมาเอาผักไปแยกให้ยาย นี่พี่น้องน้าแป้งจะเอาไปแยก แยกไปปลูกอันยายเฮ็ดอันเอาไว้
ไวก็ดี
เอาตัวโตที่ที่มันเนาะ ตัวห่างเอา ถ้ามันที่มันสิก่อบ่ใหญ่บ่งามเฮาก็เลือกเอาก่อหน่อยๆตัวมันติดติดกัน
แม่
จ้าค่ะเอาอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันเลยนะ เดี๋ยวแม่เลือกเอาอันนี้ก่อน
เก็บปักให้
ฮะเดี๋ยวแม่จ๋าเก็บเอง เลือกเอาเบี้ยผักพี่น้อง เลือกเอาเบี้ยผักไปแยกให้ยาย ยายจมอีกแล้วบ่ไม่แยกผัก เอาตัวอันที่ที่มันเนาะ ตัวใดมันที่แล้วดึงออก ตัวใดมันที่แล้วดึงออก เห็นบอกพี่น้องเบิ่งอัน ถ้ามันถ้ามันห่างมันสีงาม ระยะระยะมันใด ถ้าอันนี้ระยะมันใดมันสิโกใหญ่พี่น้องเบิ่ง แต่ถ้าตัวใดมันนันที่แล้วมันสีน้อยเป็นจีมกันมันบ่ใหญ่ พี่พลอยถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
อยากจะทาย อยากเล่นไทเลอร์อ่ะ
เล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะ
ยังไม่เล่น
เดี๋ยวแม่เอาผักไปแยกให้ยายก่อนค่ะ
ยังไม่เล่นเลย
เล่นเลยค่ะ
ยังไม่เล่น
ไปไปแยกผักให้ยายปะ ไปไปปลูกผักให้ยายมาเร็ว
เออ เออ ไปทางนู้น
เอามาแล้วก็มาเอาลงกันแปลงนี้พี่น้องเห็นบ่นะแปลงแยกมาหอดนี่นึง มานี่กันแยกต่อมานี้ เอามือดีกว่าเนาะมันบ่ถนัด อันนี้มันอยากใหญ่เนี่ยละเบีย ใหญ่ๆแล้วมันให้ โตไว เมื่อเช้านี่ก็มาหดปุ๋ยเลยพี่น้องเมื่อเช้านี่มาหดปุ๋ยใหญ่ว่าอัน มันสิบ่ทันคายสงกรานต์พากันลงมาหดปุ๋ยหัน ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก ตักน้ำแล้วก็ เอาปุ๋ยใส่
ช่วยฉันไม่เป็นไม่ได้
บ่ได้แพงนะพี่ เอาแป๊บอันนี้มันคือไปทางนี้ มันจะไปทางไหน บงหันยาน้ำมันบ่ฮอด เห็นบอกพี่น้อง ยามกลางเว้นหันฮ้อนฮ้อนน้าแป้งจนเป็นหมู่บ้านนี่หันป่วนหัวจนน้ำตาไหล กลางเว้นหันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยล่ะ มาซอยยายเก็บของยามกลางเว้นแล้วก็เข้าเมื่อ มื้อนี้ก็จนค่ำยังได้ออกมา ออกมาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้งานหยังบ่ได้เวียกหยังพี่น้องเอ้ย ออกมาค่ำโพด
ไปกิน ส่วน กินแหลกมาแล้ว
น้าแป้งก็สิแยกผักต่อได้พี่น้อง อึ๊บ
นี่ไงวินออกมาแล้วเย้
ไปหาเบียร์พันธุ์ผัก
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god โอเค
พันธุ์ผักอัน รอบนี้ให้ใหญ่ๆพี่น้องปลูกแป๊บนึงก็ได้กินละ ปลูกอันใหญ่สุดหัน เป็นกิโลกิโลครึ่งก็มีพี่น้องหัวหนึ่งค่ะ ใหญ่ก็ขายหัวละยี่สิบบาท มันค่ะว้ายลูกสาวแม่ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีนะเก่งจังเลยสวัสดีป้าลุงแล้ว น้องนารินเพิ่นว่าเก่งๆนะพี่น้อง เขาเว้าอย่างนะถ้าเว้าอย่างนี้เพิ่นก็เว้าตามล่ะ พี่น้องดูเพิ่นนะเพิ่นเว้าภาษากลาง
จุกจุก
รอบนี้หันพักอันเบี้ยพักมันใหญ่ น้าแป้งไม่ได้ลงมัน ลงมาแยกจากถือมัน ใหญ่หมดละ
ฮะ
จักฮะน้ำผู้ใดเขาคุยกัน เจ้าของผัดฮะผัว มีหมด งามคักเนาะ ปลูกแล้วก็งามได้เพราะว่าเบียร์มันใหญ่ ปลูกห่างๆพี่น้อง ปลูกที่บ่ได้ดอกปลูกที่แล้วมันบ่อน มันหูบ่ใหญ่ ปลูกให้มันทันขายสงกรานต์เด้
ขี่ม้าขี่กับ
อ ผู้ใดมาสงกรานต์วาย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 
โรรับบอไป
ผู้ใดมาสงกรานต์ก็มาซื้อผักยายประกายเด้
ไม่อยากไปอ่ะ
อ
อยากไปขี่ชิงช้า
เออเดี๋ยวแม่พาไปแม่ปลูกผักให้ป้าลุงดูก่อน
ไม่เคยไปขี่
อ่าเดี๋ยวพี่พลอยพาไปขี่ชิงช้าปลูกผักให้ป้าลุงดูก่อน
ไปขี่ชิงช้า
ปลูกผักได้น้อยหนึ่งก็จะได้เมื่อคือเก่าแล้วพี่น้อง
ขี่ชิงช้า
เออนี่ไงใกล้จะเสร็จแล้วนี่
ขี่ชิงช้า
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
ขี่ชิงช้า ขี่ชิงช้า
รู้แล้วไปไปชวนพี่พลอยดิชวนพี่พลอยชวนพลอยพลอยดิ
ขี่ชิงช้า
สิได้เบียร์ผักเอง
ขี่ชิงช้า
ไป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 ขี่ชิงช้ากลับบ้านนะนี่ เบี้ยพักมันกะอันห่างหมดแล้วพี่น้อง รู้แล้วก็เดินไปสิแม่เสร็จแล้วนี่ไปพี่พลอยไป
จะไม่ไปลุงไปไหน แม่ไม่ไปลุงไปไหน
ป้าลุงไม่ดูละป้าลุงไม่ดูนลินละ แยกได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันห่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเอาไปแยกก็ได้นะแปลงว่าว เบิ่งแน่ผู้ มาดึงเอาก็จักสิดึงเอาแบบใดล่ะมันห่างล่ะ ยันนะแปลงพ่ออะไรอยู่ มันงามล่ะมันงามนำ มีแต่เบียร์ผักนะแปลงมาแยกบ่ทัน เบิ่งมะเผ็ดใหญ่ มะเผ็ดได้ขี้หมูก็งามงาม มะเผ็ดอันนี้ต้นกระเจี๊ยบได้พี่น้องนี่ กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบแล มีสุอย่างพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์กระทักนะแปลงเข้ามาเด้อยายมี ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์อย่างกะ ทักนะแปลงเข้ามา อันเฟซบุ๊กก็ซื้อมนิสาคือกันมนิสาแก้วดีคือการเฟซบุ๊กนะแปลง เบิ่งป่าบงนี่พี่น้อง เบิ่งป่าบงนี่ฮะนะได้ขายอยู่บ่ก่อนสงกรานต์นะแปลงว่าบงนี่ฮะ โอ้ยเบิ่งผู้ หัวบักใหญ่บักใหญ่แล้วหว่านพร้อมกันในเนี่ยพี่น้องนี่ หว่านรุ่นเดียวกันละเบอร์นี่ฮะ ทางผู้มันถึกบงอันย่ายเผาอันเผาขยะเผาอันนะเนาะ มันก็เลยโอ้ ป่านนั้นคนละลุ้นพี่น้องเบิ่งดูหัน เพอแป๊บเดียว เบิ่งผู้ โอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเห็นกับตาสิสะอ่อนคือนาแปงนี่ล่ะ เบิ่งฮะสิบ่ให้นาแปงอยากถ่ายแบบได้ เบิ่งผู้พี่น้องเอ้ยบงนี่หันสี่หัวนี่ฮะ พี่น้องเบิ่งเอาโลด สะอ่อนสะอ่อนโอ้ไปไปไปพี่น้องเมื่อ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  เมื่อกัน ผู้เห็นบ่เพอแป๊บเดียวค้างมักอันนั้นใหญ่ก็ได้ มักบวบเนาะพี่น้องมื้อนั้นนะแปงยังถ่ายยังเห็นยังมีแต่ค้าง มื้อนี้มึงมันขึ้นหมดละ โอ้กลับบ้านดีกว่าเบิ่งมื้อละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงสนิเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้น้าแป้งเนี่ยเด้อ คนที่ติดตามน้าแป้งกันน้าแป้งขอบคุณมากๆเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้าแป้งก็สิพาวนเวียนวนเวียนอยู่ในสวนใหญ่นี่แหละ นารินไปโรงเรียนพอละน้าแป้งเสร็จแล้วไปหาอยู่หากิน น้าแป้งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายบางผู้เอิญ เอ้ยพ่อกับน้องนารินไปขี่สิงสา บ๊ายบาย